ต่อเนื่องกันที่การแข่งขันเทนนิสกันบ้างนะครับเดวิสคัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันในประเภทชายคู่นะครับโครเอเชียก็สามารถขึ้นนำอาร์เจนตินาเป็นสองต่อหนึ่งคู่ได้สำเร็จครับ การแข่งขันเทนนิสประเภททีมชายชิงแชมป์โลกนะครับเดวิสคัพ สองพันสิบหก รอบชิงชนะเลิศที่สนามอารีนาซาเกรบนะครับในกรุงซาเกรบประเทศโครเอเชียเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันในวันที่สองในประเภทชายคู่นะครับหลังจากเกมแรกนี่นัดแรกนะครับก็บอกว่าเป็นการเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งคู่โดยทีมนักหวดโครเอเชียส่งมารินซิริสครับจับคู่กับอีวานโดดิกลงดวลกับควนมาตินเดบรอโตนะครับที่จับคู่กับเลโอนาร์โดเมเยอร์ของอาร์เจนตินาปรากฏว่าเกมนี้นักหวดเจ้าถิ่นเอาชนะไปสามต่อศูนย์เซตเลยนะครับเจ็ดต่อหกไทรเบรกเจ็ดต่อสอง เจ็ดต่อหกไทรเบรกเจ็ดต่อสี่ หกต่อสามนะครับช่วยให้โครเอเชียนั้นขึ้นนำสองต่อหนึ่งคู่ และจากผลการแข่งขันดังกล่าวนั้นส่งผลให้ทีมโครเอเชียนะครับต้องการชัยชนะอีกแค่แมตช์เดียวเท่านั้นในประเภทเดี่ยวชนมือสองคู่ในวันอาทิตย์นี้ครับแข่งขันกันถ้าหากว่ามีหนึ่งคู่ของโครเอเชียชนะได้ในการแข่งขันรอบต่อไปก็จะแชมป์ทันทีนะครับเพราะว่าการแข่งขันวันนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันระหว่างมาริซิสครับเจอกับควนมาตินเดบรอโตส่วนอีกคู่นะครับอีโวลาโควิชนะครับจะเจอกับทางด้านของเฟเดริโกเดลบอนิสนั่นเองนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับเดี่ยวชนมือเป็นการวัดกันเลยนะครับทีมชาติโครเอเชียหรือว่าอาร์เจนตินาใครที่จะสามารถคว้าแชมป์เดวิสคัพ สองพันสิบหก ไปครองได้สำเร็จนะครับ